สวัสดีครับมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์วันนี้นะครับ จะมาคุยกันเรื่องทำอย่างไรให้อายุยืน โดยได้นำบทเรียนหรือได้นำแบบอย่างการดำเนินชีวิตของมหาเธร์โมฮัมหมัด อดีตนายก รัฐมนตรีของประเทศมาเลเซียมาให้ฟังกันนะครับ โดยท่านได้ยึดคำสั่งสอนของมารดาของท่าน บอกว่าถ้าเมื่อเรากินอาหารแล้วรู้สึกว่าอร่อยเมื่อไหร่ ต้องให้รีบหยุด เพราะว่าความอร่อยนั่นนะครับ มันจะทำให้เราอ้วน แล้วเมื่อเราอ้วนนะครับ โรคภัยอะไรหลายๆอย่าง มันจะตามเรามา วิธีเป็นการวิธีที่เราคุมอาหาร คุมน้ำหนักได้เป็นอย่างดี ซึ่งวิธีนี้ครับทำให้ สุขภาพร่างกายแข็งแรง โรคภัยก็จะไม่ตามมาเบียดเบียน แล้วอีกวิธีหนึ่งนะครับ เป็นเคล็ดลับที่เอาไปทำกันได้นะครับ แต่ทำได้ยากนะครับ คือ การนอนน้อย แล้วการใช้สมองให้เยอะ ถ้าเกิดการนอนน้อยและใช้สมองให้เยอะนะครับ ร่างกายหรือสมองเนี่ยจะใช้ทำงานหนัก เมื่อทำงานหนักแล้วเราจะไม่แก่ ดูท่านเป็นตัวอย่างนะครับ วัย เก้าสิบห้า ปีแล้ว ยังเข้มแข็งยังทำงาน ยังลงต่อสู้เรื่องการเมืองแล้ว เมื่อไหร่ก็ชนะ ถ้าเกิดว่าไม่ชิงลาออกซะก่อน ก็ยังเป็นที่ นับหน้าถือตา และยังเป็นที่ไว้ใจกับประชาชนในประเทศมาเลเซียอยู่นะครับ ท่านเองยังคงทำงานต่อเนื่องโดยไม่หลงลืมเป็นไปได้อย่างไรนะครับ เสน่ห์สองข้อนะครับที่อยากจะมาแบ่งปันกันวันนี้หนึ่งคือ เมื่อรู้ว่ากินอาหารอร่อยแล้วให้เริ่มหยุด นะครับ อย่าตามใจปาก สอง การทำงานหนักด้วยวิธีการนอนน้อย แล้วคิด ทำอะไร ให้เกิดประโยชน์ต่อชุมชนต่อสังคม มันก็จะทำให้ เราไม่แก่ เมื่อเราไม่แก่แล้วเราก็จะมีความสุขกับการใช้ชีวิต ความสุขกับการทำงาน มันก็จะทำให้เราอายุยืน แล้วเป็นคนไม่ขี้บ่นไม่หลงลืม มันก็เป็นเสน่ห์ที่ทำให้เราติดตัวไปตลอดนะครับ ขอนำเคล็ดไม่ลับจาก อดีตนายกรัฐมนตรีประเทศมาเลเซีย มหาเธร์โมฮัมหมัด มาแชร์ให้ฟังนะครับ จากผมนะครับ เกิดมาเพื่อแทนคุณ เกิดมาเพื่อแบ่งปัน สวัสดีครับ